โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อย่างที่เห็นเรามาอยู่ใน WarZ Server ไออ้วนซีเหมือนเช่นเคยเซิร์ฟเดิมเซิร์ฟประจำของเรา และวันนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปที่ท่านผู้ชมไม่ได้เห็นอยู่แล้ววันนี้นะครับ ผมจะกลับมาล้างแค้นล้างตาล้างตูดล้างทุกอย่างล้างเต็ด <laughs> ก็คือผมจะมาเปิดกล่องฟาร์มนะครับผมที่ใช้กล่องในการ craft อ่ะเออกล่องโลเปสองอันมาครับที่ผมเปิดไปในคลิปนั้นนะฮะก็วันเนี้ยผมจะมาเปิดจนกว่าจะได้ วี เอส เอส หมื่นบาวทุกคนอัศวินบาว แต่พูดไปเปรียบเปรยจริงๆคือจะให้เปิดจนกว่าจะได้หมื่นเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกแต่คือเอาง่ายๆคือผมเสกมาประมาณวันนี้นะครับก็คือห้าร้อยกล่องที่ผมจะเปิดนะทุกคนซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยใช้เวลาเปิดขนาดแค่เจ็ดสิบกล่องนะใช้เวลานานมากแต่วันนี้ผมก็เลยแบบว่าพูดไว้ก่อนว่าเปิดจนกว่าจะได้ก็คือเปิดทั้งคลิปแหละแต่ก็ไม่รู้นะทุกคนมันอยู่ที่ดวงแต่วันเนี้ยลองใช้ปริมาณเข้าสู้ดูซิว่าปริมาณเยอะเนี่ยจะช่วยให้ผมเปิดได้หรือเปล่าทุกคนพอแล้วคือชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับทุกคนอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามอยากเล่นด้วยวันซีลิงก์กลุ่มใต้คลิปตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นใหม่ก็คือโปรโมชั่นนี้นะฮะแล้วก็กิจกรรมฟาร์มอย่าลืมนะครับทุกคนและอย่างหนึ่งคือวันเนี้ยผมที่ผมเสกมาเป็นไหมห้าร้อยห้าสิบเผื่อมาห้าสิบกล่องเนี่ยผมก็จะไปแจกคนฟาร์มด้วยวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็บางคนบอกว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ผมเลิกเรียนช้าผมมีเรียนพิเศษผมยังไม่ถึงบ้านอะไรเงี้ยพอแล้ววันนี้วันอาทิตย์ถ้าใครเล่นจริงๆในเซิร์ฟไอวันซีแล้วมาฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวผมแจกแน่นอนแต่ขอรีบเปิดกล่องก่อนเปิดเสร็จเดี๋ยวผมไว้ไปแจกให้ทุกคนไม่รู้ว่าจะได้แจกกี่เซิร์ฟแต่วันนี้อาจจะไปแจกให้แน่นอนทุกคนนะฮะก็ดูใครดูมันนะครับแต่ก่อนนี้ขอแบบไปเปิดก่อนเลยละกันทุกคนรีบครับเพราะว่าเรามีโควต้าห้าร้อยกล่องผมจะเปิดให้ครบนะฮะไม่รู้จะครบหรือเปล่านะเพราะงั้นก็คือก็แบบว่าถ้าครบแล้วก็อย่าเลิกนะครับ มุกขี้เลยเนี่ยเออ เก่าเรื่องเล่นอีกนะ ดูต่อยตายทุกคน ขอกำลังใจผมหน่อยละกันทุกคนอย่างที่บอกไว้ว่ามันอยู่ที่ดวงอ่ะก็
ของจริงกำลังจะลง มึงเจอกูแน่
ผมเคยบอกไปละผมเปิดกล่องเดียวได้อ่าเดี๋ยวคลิปเรื่องนี้กูโม้ไปอีกสิบวันละเรื่องจริงอ่ะอีกสิบปีอ่ะเพราะผมเคยเปิดได้กล่องเดียวได้ไอรอนแมนไงเออตอนนั้นคือของที่ดีสุดในกล่องมันจะเป็นไอรอนแมนไว้ทุกคนแต่รอบนี้ของดีสุดในกล่องเนี่ยมันปรับเดี๋ยวตอนนั้นก็เป็นกล่องนี้เลยทุกคน กล่องดีสุดตอนนี้จะเป็นอ่าอัศวินบาวซึ่งดีกว่าไอรอนแมนซึ่งโอกาส drop ผมไม่รู้ว่าเขาจะปรับเท่าไอรอนแมนหรือเปล่าเพราะตอนนั้นคือไอรอนแมนเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าสุดเลยเป็นอัน rare สุดแต่ตอนนี้คือเป็นอัศวินบาวแต่ตอนนั้นคือของทองเนี่ยมันมีแค่สี่ห้าอันเองจะไม่ผิดนะทุกคนตอนนี้ของทองมีเยอะมากทุกคนไม่รู้มันจะแย่ง rate กันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นของทองอ่ะมันมีแค่สี่ห้าอันหรือหกอันแหละจะไม่ได้ทุกคนแต่รอบนี้คือมีเยอะมากนะครับแต่ของดีสุดคืออัศวินบาวไปทุกคนไม่รอช้าเป้าหมายผมคือห้าร้อยกล่องทุกคนไปฮะ เปิดอย่างรวดเร็วครับไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังครับ เราจะนับแค่แดงอ่ะ ดวงมาหรือเปล่าไม่รู้คิดไปแล้วแดงกว่าจะออกนานมากอันนี้กล่องที่สองออกแดงเป็นไงดวงเริ่มมานะเริ่มมาแล้วนะทุกคนไปต่อครับแต่ถ้าผมบอกเลยถ้าผมได้บาวเร็วนะผมแบบเอ้ยสิบกล่องยี่สิบกล่องได้บาวผมผมไปแจกของเลยกล่องที่เหลือผมไม่ได้แจกคนในฟาร์มเลยทุกคนแบบเจอกี่คนที่ฟาร์มจริงๆผมแจกหมดเลยคนละสิบกล่อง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 ก็คือถ้าเปิดได้เร็วเวลาเหลือเยอะก็ไปแจกเยอะครับทุกคนนะแต่ถ้านั่นแหละห้าร้อยกล่องไม่ออกก็แจกแค่ห้าสิบกล่องซึ่งห้าสิบกล่องเนี่ยอาจจะแจกไม่ครบนะครับก็จะลงแค่สองเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟสองเซิร์ฟพรีเมียมเซิร์ฟหนึ่งธรรมดาเซิร์ฟหนึ่งนะครับทุกคน ไปฮะ นับแค่แดงพอ ตอนนี้แดงมาแล้วหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้กันลืมดีกว่า ขี้หลงขี้ลืมตัวนี้บ้าห่านี่ ความจำไม่ค่อยดีครับผม ตอนนี้ได้หนึ่งแล้วนะฮะ อุ้ย โทษที นาฬิกาปลุกต้องขอขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บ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 ไอ้เหี้ยผมมาละ คนดูงงว่าทำไมนาฬิกาผมปลุกดังจังเลย กูเป็นคนตื่นยากไอ้เหี้ย อันนี้ถามว่าปลุกให้ผมทำอะไร ก็คือบางบางบางทีเนี่ยเวลาเนี้ยผมอาจจะกินข้าวอยู่ทำอะไรอยู่ หรือแบบเออผมอาจจะลืมเวลาเพลินผมต้องตั้งแบบปลุกตัวเองไว้ แต่วันนี้ผมมาทำคลิปเร็วเลยทุกคนก็แบบเออมาก่อนเวลาทุกคนนะครับ เออ แดงมาละสองเอ้ยบวกหนึ่งปะ มา นับสิ เปิดทั้งหมดกี่กล่องจะได้ของอันสีแดงกี่กล่อง นะครับ นับนับเลทแดงอะจะนับเลทสีแดงให้ดูแล้วกันนะครับ สีอื่นเราไม่นับวันนี้นับสีแดงล้วนๆเพราะว่าเราเปิดเยอะมากทุกคนวันนี้เยอะมาก สุดๆนะครับ คุณดาว อ่า ต่อไป เอา บวกหนึ่งปะสามแล้วครับ เปิดไปอีกกล่องยังไม่รู้นะฮะ เดิมๆเรามีตั้งต้นคือห้าร้อยห้าสิบบล็อกนะฮะหรือห้าร้อยสิบ ย่าวันนี้ดวงมันมาจริงครับท่านผู้ชมโอ้ยผมถามจริงทุกคนนะคอมเมนต์บอกทีว่าดวงผมดีไหมอ่ะเฮียพูดหยาบว่าคุยไอสัตว์ ไม่ได้คลิปนี้กูอาจจะไม่ดวงดีก็ได้คนดูบอกแต่คลิปที่แล้วพี่เกลือครับพี่กว่าพี่จะได้แดงคลิปที่แล้วกูได้แดงน้อยมากเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเปิดแค่ตอนนี้นะได้เยอะกว่าตอนที่แล้วทางคลิปอะผมไปกี่กล่องเองโอ้โหเปิดไปยังไม่ถึงห้าสิบกล่องเลยเฮียชัดเลยว่าคลิปนี้ดวงดีกว่าคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วคนดูไปดูดิประมาณเจ็ดสิบกล่องปะกว่าจะได้แดงโอ้โหได้แค่สามสี่อันนี้มั้งทั้งคลิปอะ วันนี้คือแบบแป๊บเดียวเนี่ยได้เยอะกว่าทั้งคลิปที่แล้วอีกนะเออคลิปนู้นอะที่เปิด เฮีย ของเท่ คือดวงดีเท่นะมันเป็นเลิกงามยามดีนะคือแบบว่าจะแบบอัศวินบ้าจะออกให้ผมเล่แบบภาษาอย่างเนี่ย อูไปเลยแต่แต่นี้นะครับ อ้าวหูของทองมาหนึ่ง ของทองมาหนึ่งแล้วอะเออเฮีย ของของทองผมจะอาขออนุญาตแบบผมจะใส่ไว้ช่องใส่ไว้ช่องบนเลยแล้วกันนะครับผมจะแบบเออไม่ต้องนับของทองเดี๋ยวจะงงตอนนี้มาแล้วหนึ่งแน่นอนแต่ของแดง ไอ้เฮีย ทองมาสองแล้ว โอ้โห ถามจริง ทองผมถามจริงถามจริงเถอะ ทองมาสามทุกคนชิทองมาสาม หยุดก่อนหยุดก่อน อ่ะเดี๋ยวอีกห้ากล่องอีกห้ากล่องก็คือห้าสิบกล่องนะวันนี้คือดวงดวงดีกว่าคลิปที่แล้วแน่นอนคลิปที่แล้ว เจ็ดสิบกล่องทองไม่ออกเลยที่สำคัญคือแดงออกแค่ประมาณ สามสี่ ชิ้นนี่แหละจะไม่ผิดนะครับไม่เกินนี้นะครับแต่คลิปนี้คือแบบโอ้โห my god โอ้โหแดงมาอีกแล้ว ดวงดีเกิน ทุกคน อ้าวพูดตรงเลยวันนี้คือ วันอาทิตย์เขาปล่อยเลทหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เออ วันอาทิตย์เขาปล่อยเลทหรือเปล่า เกินห้ากล่องยังวะ โอเคเกินไปแล้วนิดนึง ก็คือบอกเลยว่ามาจัดมาจริง อะไรจริงทุกคน ขอขออนุญาตขออนุญาตเอาของทองไว้อ่า อันนี้ทองทองมาสามชิ้นติด ทองคืออันนี้ปะนี่หนึ่งไม่ใช่ละนี่หยิบผิดนี่ นี่สอง แล้วก็ไหนวะ อ่าทองทองทอง อันนี้แปดสอง อันนี้แปดแปดอันนี้ทองอันนี้นี่นี่กระบอกนี้กระบอกนี้ทองนี่ผมไปช่างบน อ่าไว้นี่ก่อนอ่าโอเคโอเคแล้วขอยัดเก็บโอ้โหอยู่หน้านี้เก็บของทั้งหมดไปได้ก็เก็บทีละชิ้นเอา ไม่เกินใจไม่เกินใจไม่เกินใจนม ไอของที่มัน stack นี้ผมไม่เก็บเพราะว่าเดี๋ยวคือผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ต้องออกมาอีกมาแล้วผมไม่เก็บของ stack พวกนี้ทุกคนเพราะเดี๋ยวมันออกมาอีกนะผมไม่เก็บผมไม่เก็บเดี๋ยวมันมันมาอีกแน่นอน stack เนี่ยพวกการวีพงวีพีเนี่ยผมผมไม่เก็บนะ stack stack แน่นอนผมว่ามันมันต้องออกมาอยู่แล้วอะนะครับ กระสุนนี่มันมี drop ด้วยเหรอวะ ปึ๊บ ปึ๊บโหเก็บทีละอันก็ดีกว่าออกเพราะออกเข้าใหม่น่าจะเก็บน่าจะเก็บ <laughs> เออออกเข้าใหม่จะจะเร็วกว่าหรือเปล่าเพราะเซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟของเยอะไงทุกคนเออนะครับ แม่งทำไมกูทำอย่างงี้วะเออทำเพื่ออะไรวะยิวสัตว์มาทุกคนไปกันต่อ นะครับ ดวงมาวันนี้ ห้าร้อยกล่องไม่รู้จะถึงหรือเปล่าที่บอกไปว่าผมพูดเปรียบเปรยนะครับที่ว่าเปิดจนกว่าจะได้อะคือมันไม่ได้หรอกแล้วเปิดวันนี้เปิดไปถึงห้าร้อยกล่องด้วยนะครับก็เดี๋ยวที่เหลือไปแจกแล้วกันก็ถ้าถ้าถ้าคนดูคนดีใจถ้าถ้าผมเปิดไปครบห้าร้อยกล่องเนี่ยแสดงว่าถ้าบังเอิญกูเจอสิบคนเนี่ยกูก็แจกทุกคนไปเลยไง อ่ะ ไม่เยส ทองสี่ ทองทองเนื้อเก้าวะเนี่ยมา บอกเลย ถ้าผมเปิดไม่ครบห้าร้อยกล่องกูดูอย่าบอกเออเยี่ยประมาณตั้งเยอะไม่เห็นเปิดครบเลยก็ควรดีใจเพราะว่าคลิปมันจะนานเกินควรดีใจที่ว่าเออเปิดไม่ครบห้าร้อยกล่องกล่องที่เหลือเนี่ยมีโควต้าในการแจกเพราะถ้าเหลือแค่ห้าสิบกล่องเนี่ยผมไปแจกสองเซิร์ฟเนี่ยอาจจะเจอสิบคนแล้วมันมีคนอดได้แล้วอาจจะเป็นเองไงเออเฮียพูดแบบไม่ได้อวยเลยซึ่งของที่ผมไปแจกก็ไม่ต้องขอบคุณผมนะขอบคุณป่าตังนะครับป่าตัง X Host นะครับ เขาเป็น ไอ ดี Dev มันมาอีกแล้วเฮีย ห้าชิ้นแล้วทอง เปิดจะไม่ถึงร้อยกล่องทองมาห้าชิ้นก็ดียังไม่ถึงใช้คำว่ายังไม่ถึงเจ็ดสิบกล่องด้วยวันนี้เขาปล่อย rate ป่ะเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยทุกคนถามจริง ผมถามจริงๆตอนนี้ทองออกมาไม่ซ้ำชิ้นเลยนะทุกคนออกมาแบบไม่ซ้ำอะไรสักอันทุกคน ขอออกไปเรื่อยๆแล้วไม่ซ้ำเนี่ยอัศวินบาวนี่มิซิมาเด้อมีเด้อ ที่มัน มันดวง ดวงผมดีไปปะวะวันเนี้ยเออ เฮีย ดวงดีเกิน ผมไม่รู้พูดคำไหนนอกจากคำว่าดวงดีทุกคนดีจริงๆวันนี้ โอ้โห ยิ้มมาอีกแล้ว เฮ้ยของทองนำจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกของทองหกของแดงเจ็ดของทองกันนำของแดงแล้วท่านผู้ชมเฮีย ผมถามจริงเดี๋ยวนะ ไปครับ รวดเร็วรวดเร็ว โอ้โห ของทองเจ็ดชิ้นทุกคน เฮ้ยวันนี้ปรับเรทหรือเปล่าหรือว่ามันไม่มีคนเปิดแย่งดูผมวะวันนี้เออหรือเวลานี้ไม่มีใครเปิดวะไปไปแบบเออไปเล่นกันอยู่หรือฟาร์มกันอยู่หรือแบบเอออาจจะแบบ เล่นเกมอยู่ฟาร์มอยู่หรืออาจจะแบบไปกินคงกินข้าวอยู่หรือเปล่าวะวันนี้วันเที่ยวนี่เออวันอาทิตย์นี่วันหยุดพักผ่อนเออ มันเพราะเหตุผลอะไรผมอยาก อยากรู้เหตุผลว่าเพราะอะไรมันถึงเรทดีขนาดนี้เพราะว่า ไม่มีคนที่เปิดแย่งหรือยังไงผมอันนี้พูดตรงนั้นนี่จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่แบบเป็นการเปิดที่ดีสุดของผมในชีวิตในอ้วนซี แต่ยังไม่ดีสุดเท่าที่เปิดได้ไอรอนแมนนะครับแต่นี่คือแบบของทองออกเยอะมากจริงๆเยอะมากที่สุดที่เคยเปิดมาเลย แล้วคือจำนวนเปิดก็ไม่ได้เยอะยังไงทุกคนที่แบบเปิดที่เปิดผ่านทุกคนอะตอนนี้คือแบบเปิดไป ประมาณจะร้อยกล่องแล้วทุกคน แต่ก็ถือว่าได้เยอะนะครับจะร้อยกล่องทองมาเจ็ดแดงมาเจ็ดเนี่ยทุกคนดีมากนะครับ แล้วดูตอนแรกไอ้ทองไอ้สี่ห้าชิ้นแรกดิเปิดภายในห้าสิบกล่องอะอะคิดเอาแล้วกัน บวกหนึ่งแดงมาแปดตอนนี้แดงแข่งกับทองเลยว่ะทองตีตื้นทองหกทองหกแดงแปดทุกคนทองมันตามติดติดอ่ะเอ้ยไอแดง ไอแดงถ้าไม่หนีนี่เองแพ้นะไอแดงเอ้ย โอ้โหแบ็คอาร์พีจีมาบ่อยที่หายเลย แม็กแดงด้วยอะ อีอย่างนี้กล่องบล็อกไวพอนอ๋อกล่องสุ่มโลเพนะฮะปืนโลเพแต่รูปไม่ขึ้นโชว์ ลองปล่อยมันผ่านดิสักอันหนึ่ง ว่าจะมีบาวผ่านไหม ผมว่าไม่ต้องหรอกเออเรารอไปถ้าทุกคนถ้ามันจะไม่ออกจริงไหมเอออย่างทองเราไม่เห็นเรากด skip ทุกอัน ตายละทิ้งห่างทิ้งห่างไอแดงมันทิ้งห่างไอแดงบอกผมไม่ยอมหรอกครับพี่ไอพี่พี่ทองเขาจะมาแซงผมผมยอมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะฮะ ผมอยากรู้ว่าช่องเต็มมันจะแจ้งเตือนไหมว่าเออกล่องคุณกระเป๋าคุณเต็มแบบเปิดไม่ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูก่อนถ้าเป็นของไม่ซ้ำมันต้องของไม่ซ้ำถึงจะเต็ม อื้อหือพี่ทองพี่ทองมาเป็นเจ็ดแล้วตอนนี้เจ็ดต่อเก้าทุกคนสามแต้มครับห่างกันสามแต้มนะฮะหนึ่งแมตช์ถ้าเป็นฟุตบอลเฮีย โอ้โห พี่แดงมาเยอะเหมือนกัน วันนี้ดวงดีจริงๆทุกคนปล่อยเลทปะนี้ ปล่อยเลทปะนี้เออ โอ้โห ปกติถ้าคนดูคลิปผมจะรู้นะว่า ไอ ดี Dev ไม่ช่วยช่วยให้เรทดีขึ้นนะครับคนดูเคยดูผมเปิดคลิปต่างๆเนี่ยเกลือเยอะมากกับคุ้มนะครับ จริงคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สองที่คุ้มที่สุดละเป็นการที่ผมรู้มานะที่ผมเปิดมาเนี่ยลองจากที่ผมเปิดไอรอนแมนเนี่ยอันนี้คือคุ้มสุดละคุ้มแบบว่าน่าจะจำนวนปริมาณมากๆนะ เพราะอันนั้นคือกล่องเดียวไงเปิดเล่นๆไงเหลือกล่องเดียวได้ไอรอนแมน อันนี้คือแบบ เยอะตั้งใจมาเปิด แต่ก็ได้ของดีที่สุดที่เคยจะมีมานะครับในการเปิดของผมนะครับวงเล็บ ของยังไม่เต็มเพราะว่าเรายังไม่ได้ของไม่ซ้ำเลย ก็เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆของทองไม่ซ้ำมันก็มาเองอะหรือของทองมาบ่อยมันก็นั่นแหละมาเองนะครับ ของทองของแดง เต็มแล้วเต็มเต็มเต็มอ่า เข้าข้างเข้าข้าง ขออนุญาตขออนุญาตอ่ะของทองเก็บไว้ของของทองตั้งโชว์ตั้งโชว์เอาของ stack ของ stack มันมีเยอะอยู่ก็เก็บเก็บของ stack ไว้แล้วทุกคนของ stack เก็บไว้ บังเกอร์ทองก็ stack นี่ว่า วี พี นี่มันคือสีแดงปะ มันขึ้นโชว์สีทองแต่อันนี้เป็นสีแดงมันอ๋อ วี พี มีสองแบบมีแบบแดงกับแบบทองทุกคนนะครับเหมือนกูคุยเองแล้วก็ตอบคำถามตัวเองอ่ะพูดเองเออเองว่าสั้นเด้อ นะครับ โอ้แต่วันนี้แดงมาเยอะว่ะ แดงมาเยอะสุดๆนะครับ โอ้ทุกระดับประทับใจจริงๆเฮ้ยผมว่าถ้าแบบให้มันเร็วๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะผมมีวิธีแบบเก็บของกันเร็วละเพราะว่าในมันก็ stack ของนี่ใช่ไหม นี่ผมมีวิธี ขอขออนุญาตขออนุญาตเลยนี่ไอ้เหี้ยเอาไว้ข้างล่างหมดเลยไอ้ของ stack เนี่ยเอาไว้ข้างล่างหมดเลย stack เนี่ยเออแล้วพอเราเปิดเสร็จแล้วก็จะได้เก็บทีเดียวแล้วไปแจกของนะครับ แจกกล่องวันนี้แจกกล่องวันนี้ไม่แจกบอสนะแจกกล่องนะอันนี้ต้องอันนี้ต้องเก็บอันนี้ต้องเก็บ อันนี้ stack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  แล้วก็อันนี้ stack อันนี้ stack โอเคอันนี้ของสะสมโอเคมาคราวนี้ก็จะเปิดได้เร็วทุกคนตอนนี้เรามาแบบยังไม่ถึงครึ่งทางนะนี่แค่ร้อยกล่องทุกคนอย่างที่บอกไปแต่คือผมก็ตั้งคลิปไปเวอร์แหละจริงๆก็เผื่อมันออกไงทุกคน ก็คือเอาไงคลิปเปิดทางคลิปอะแล้วก็จะมีเว้นเวลาไปแจกให้คนดูท้ายคลิปนะครับแจกของ หรือจะให้ผมแจกอะให้ผมเปิดต่อเลยก็ได้นะคอมเมนต์มาดูว่าคลิปหน้าแบบอยากเห็นผมแบบแจกเปิดอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องเป็นไม่แจกหรือว่าจะแบบว่าให้แบบ ไปไปแจกท้ายคลิปหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่จริงผมยังไงก็ได้แต่ผมอยากแจกคนดูไงเดี๋ยวคนดูหาว่าเออแบบเออไม่แจกของผมมาฟ้าไม่เจอพี่เลยอ่านคอมเมนต์ก็เออเข้าใจอารมณ์ <gasps> มาอีกแล้วของทองแปดชิ้น มันสู้ชีวิตไปของทองอ่ะไอ้ที่ของทองมันจะแซงของเติมเฮ้ยมึงจะแซงเดียวเดี๋ยววะทองไอ้ทองเฮีย ทองมันจะจะแซงเดียวอ่ะทุกคน ตอนนี้คือ แปดต่อสิบทองแปดทองแปดแดงแดงแดงทิ้งห่างไอ้สัตว์ไอ้แดงมันทิ้งห่างเฮีย ไอ้แดงมันทิ้งห่างโอ้โหไอ้แดงเป็นนักสู้ไอ้ทองเป็นนักซิ่งนะครับ แต่ไอ้ทองนี่ โอ้ยคือทองออกมาปุ๊บแดงมันจะออกมาเยอะกว่าเสมอว่ะ เอาวะเขาเรียกว่าไอ้ไอ้ทองไอ้ทองมันออกมาทำให้ไอ้แดงมีกำลังใจในการออกไงมีแรงกระตุ้นทุกคน เฮีย สัตว์วันนี้คือแบบ โดนดีสุดๆแต่อย่างที่บอกไปอะของดีๆมันอยู่ที่ดวงจริงกันทุกคนมาอีกหนึ่งเซลล์ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ไปครับ รวดเร็วทันใจรวดเร็วทันใจรวดเร็วทันใจ วันนี้คิดว่าน่าจะเปิดได้ประมาณร้อยกว่ากล่องแล้วคนเน้นๆไม่ไม่เยอะมากทุกคนผมว่าน่าจะเปิดแค่นั้นแหละร้อยกว่ากล่องหน่อยๆนิดๆหน่อยๆหน่อยนะครับ ท่านผู้ชม โอ้ไอทองมันเป็นนักสู้ไม่ใช่เดี๋ยวทองเป็นนักซิ่งโทษที นะครับ แล้วเขามาเรื่อยๆอันนี้ไม่ใช่ทองโอเค แล้วมันมาเรื่อยๆไงทุกคนคือแบบพี่เขาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะพี่เขาอะคือแบบพี่เขามาไม่พักเลยอะนะครับตอนนี้ทองเก้าชิ้นนะถ้าถ้าเราไม่ผิดทองเก้าชิ้นนะฮะ ทองเนื้อเก้าแล้วจริงๆอันนั้นคือจำคำพูดเลยทองเนื้อเก้าตามชื่อละครเลยฮะ โอ้โหทองเนื้อสิบไอ้สัตว์ ทองสิบชิ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดทองสิบเอ็ด เฮ้ยทองสิบเอ็ดแดงสิบสอง เฮ้ยพี่เขาไม่ต่างกันเลยพี่เขาแบบตีตีตีตื้นตีตื้นตีตื้น พี่เขาสู้นะครับ เฮียต่างกันชิ้นเดียวทุกคนตอนนี้เลดออกสีทองกับสีแดงต่างกัน เท่ากันแล้วเหรอ เฮีย ทองกับแดงเลดออกเท่ากันแล้วครับสิบสองเท่าอ๋อนี่สิบสามเออเออเออต่างกันชิ้นเดียวหนึ่งอ่าสี่สี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองเออสิบสองสิบสามต่างกันชิ้นเดียวทุกคนเอาว่ะอีกชิ้นหนึ่งคือสีทองเท่าสีแดงนะครับอีกชิ้นหนึ่งขอเป็นบาวเลยอ่ะขอขอขอเป็นบาวโอเคแดงมาตีตื้นไอ้เหี้ยบอกแล้วแดงมาตีตื้นมันไม่ยอมมันไม่ยอมจริงไอ้แดงเขายอมมาที่ไหนอะเฮียผมบอกแล้วเขาไม่ยอม โอ้โห เป็นระยะห่างมันคูณดาวหน่อยทุกคนเพราะถ้ากดถีบไปนี่คูณดาวมันยิ่งนานนะผมรู้สึกได้นะเนี่ย เห็นไหมแม่งแกคอยทิ้งห่างเสมอสองสามชิ้นทุกคน ตอนนี้ห่างกันสองชิ้นนะฮะไอ้สามชิ้นโอ้โหอันนี้สวยนี่สวยของดีของดี จี แอล ขวานใหม่ขวาน จี แอล ไอ้ขวาน จี อาร์ จี แอล เฮียโอ้โห พี่แดงทิ้งห่างสิบเจ็ดชิ้นนะฮะ feedback เต็ม back เต็มไม่ใช่ feedback back backpack feedback เฉยเลย backpack คิด สีแดงไม่ค่อยออกเก็บเอาเพราะสีแดงอันนี้มันถือว่าออกน้อยนะเพราะผมไม่ได้ stack ไว้เลย ออกมาแค่อันสองอันเอง เฮีย ใครใครจะเชื่อว่าแบบมันแบบแข่งขันกันเองตอนนี้กล่องแข่งขันกันนะแข่งขัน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 เฮียอะไรล่ะจะขังใครละยิวเอ้ย โอ้โหแปดสิบแปดต่อสิบสอง ห่างกันสี่หกชิ้นนะฮะหกกล่องตอนนี้พี่แดงเขาทิ้งของเหลืองห่างนะจริงๆมึงมึงควรห่างนะแล้วเพราะว่ามึงเกรดแดงเองมึงจะไปสู้เกรดทองมึงแบบเออมึงแพ้เกรดทองไม่ได้นะเว้ยเออของทองเขาอยู่อีกระดับหนึ่งไอ้สัตว์จะตามทันอ่ะคิดเอานะครับ ตั้งเปิดไปพูดไปจาเลยกู อาจจะไม่ดีแดงนี่หายากเหรอเออมันออกจะว่าไปมันมันมันก็ออกออกนานนานออกเหมือนกันนะทุกคน สิบเก้าสิบเก้าต่อสิบสองห่างกันไปละเจ็ดแต้ม โอมจงเกลือ แต่วันนี้ผมไม่เกลือนะบอกเลยถ้านับช่วงแรกๆอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้สีได้ออกอ่ะดูไม่ทันคงไม่ใช่สีแดงหรอกนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เผลอกดเบิ้ล อ่ะอันนี้แดงแดงจริงยี่สิบต่อสิบสองแปดชิ้นเข้าไปละทิ้งห่างทิ้งห่าง ตอนนี้เปิดมาอ่ะผมอีกสิบห้ากล่องพอละอีกสิบห้ากล่องมันก็จะเป๊ะพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะไปแจกของละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้โห สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เต็มไปเคลียร์ตอนนี้ สิบสาม โอ้ยเหี้ยดูดีสิบสี่สุดท้าย สิบห้าโอเคผมเปิดไปทั้งหมดนะครับอ่าเดี๋ยวขอรับก่อนแดงยี่สิบสาม สามร้อย ลบห้าร้อยห้าสิบเปิดไปทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกล่องน่าจะแค่แค่นี้เดี๋ยวผมไปแจกของทุกคนก็นี่ฮะผมบอกเลยว่า เลทออกนะครับของแดงเอาของแดงเอาของแดงเมื่อกี้ยี่สิบสามใช่ไหมยี่สิบสามคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสองร้อยห้าสิบ โอกาสออกของแดงผมประมาณ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะก็ตีไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนของทองล่ะของทองมีสิบสองชิ้น สิบสองคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสองร้อยห้าสิบ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตีไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสทอง ห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสแดง สิบเปอร์เซ็นต์ ตีไปอ่ะ เก้า เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เลขกลมๆนะครับประมาณนี้อ่ะขออนุญาตเลยรีบไปแจกกล่องก่อนนะครับเออเฮีย แล้วคนรอแจกกล่องทำไง เออ คนเขารอกล่องผมอยู่เออแม่ง วันนี้วันอาทิตย์นะใครไม่อยู่ก็ไม่ไม่ใช่ฟรีตัวจริงอ่ะใครไม่อยู่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อ้วนซีอ่ะเออ เดี๋ยวว่าจะอาจจะไม่เข้าพรีเมียมเลยทุกคนวันนี้จะคือดูดูก่อน แต่ถ้าคนน้อยก็อาจจะไปพรีเมียมเซิร์ฟหนึ่งแต่ถ้าไม่คนเยอะก็อาจจะเซิร์ฟธรรมดาหมดเลยนะครับ พอพรีเมียมนี่ก็สบายเบือสดือโบไปแล้วนะนะครับ ไปฮะทุกคนขออนุญาตเก็บของเลยขออนุญาตขออนุญาตเก็บของ พกยาหน่อยเก้าอัน ทั้งหมด โอเค เดี๋ยวนี้คือถ้าเจอกี่คนถ้าฟาร์มจริงแจกให้ทุกคนเลยไม่จำกัด limited limit ตรง limit แตกเท่านั้นวันนี้คือ unlimit อ่าเซิร์ฟหนึ่งปะ นะครับ แจกแบบ unlimit เลยครับวันนี้ ไปครับไปครับ สำหรับคลิปนี้คือเป้าหมายแล้วก็ไม่บรรลุนะฮะ ก็คือเปิดไม่ได้บราวนะฮะ แต่ถือว่าเท่าที่คนดูเห็นก็คือดูว่าดูเป็นแนวทางนะว่าเออหลักๆเนี่ยดวงคนประมาณนี้นะฮะ นี่เขียวมาขิงซะหน่อย แต่คลิปนี้คืออย่างที่บอกไปแค่เปิดห้าสิบกล่องแรกก็คุ้มกว่าไอ้เจ็ดสิบกล่องรอบนั้นทั้งคลิปละ แบบคุ้มไม่คุ้มกว่าธรรมดาคุ้มกว่ามากๆเลยนะ
ไอ้อ้วนบุก
คุ้มกว่าสุดๆ โอ้โห มาครับมาครับ ฟาร์มจริงป่ะเนี่ย ฟาร์มจริงป่ะเนี่ย นี่ฟาร์มจริงหรือเปล่า อ่า และดีกูบักอีก ไอ้เหี้ยเอ้ย ดึงมาทีละคนกัน เอา เอานี่มาก่อน เอาจีจีมาก่อน อ่ะ แจกก่อนก่อน มา มาฟาร์มด้วยกันถือว่าปลอดภัยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ดึงมาแจกก่อนเลยคนนี้ อย่าหลุดพอ โอเคน้อง ต่อไปก็คนนี้ คนนี้ชื่อว่าอะไรดูชื่อก่อน ตัวนี้ชื่อว่า S S เดี๋ยวมาแจกฝั่งนี้ ลำบากหน่อยมึงอะ <laughs> อย่าเพิ่งออกนะ อย่าเพิ่งออกเกมนะ มึงอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เห็นไหมวะนะ นี่นี่ดึงดึงดึงมา ชื่อว่า S อ่า นี่น้อง แจกกล่องน้อง สิบกล่อง สิบกล่อง เก็บไป โอเค ถือว่า เอ้า ไอ้นี่ออกดี ดวงคนมันจะไม่ได้นะ ออกหนี คนมาตามหาไอ้นี่เดินหนี เวน เวนจริงๆเลย ไปฮะ มีเซิร์ฟไหนต่อไหมฮะ อืม เซิร์ฟฟาร์มธรรมดาจะเซิร์ฟประกัน เอาเป็นเซิร์ฟสี่นะทุกคน นะฮะ โอ้ย เสียงตกใจหมด โอ้ เมื่อกี้คนมันจะได้ มัน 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 เห็นไหม ดวงคนมันไม่อยากจะได้ มันก็ มันก็ไม่อยากจะเอาอ่ะ เมื่อกี้คือ เอามาเสิร์ฟถึงที่ก็เดินหนีผมซะงั้นนะครับ เออ เอากูโบเดียวเมื่อกี้คือแบบมาเพื่อแจก แต่ แต่น้องเดิน เดิน เดินแยกออกไปอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ของจริงกำลังจะลง มึงเจอกูแน่
คำคมเลยบอกเลยคำคม คมไม่ใครพอจะบาดใจ บาดใจเธอได้ไหม อะไรเงี้ยนะครับ จะฟาร์มจริงป่ะคนเนี้ย กันไว <laughs> มึงจะกลัวนะพี่อะไรกูแจกกล่องกูกูคงไม่ฆ่ามึงหรอกมั้งไอ้หนุ่มไอ้ที่เขาตกใจทุกคน <laughs> ถ้าจะฆ่าฆ่าเองไปนานแล้วน้องเออ ทำให้ตกใจไม่ได้ พี่หมาย ไปกันต่อนะไปกันต่ออีกสักเซิร์ฟนึงแล้วอาจจะแวะพรีเมียมดูก่อนเมื่อกี้เซิร์ฟสี่ป่ะเหลือสามดิ เซิร์ฟสามไอ้พวกได้กล่องเมื่อกี้สองคนเมื่อกี้ออกไปเลยอ่ะผมขอเก็บกล่องไปเปิดก่อนละกันพี่เดี๋ยวตายมาไม่คุ้มแต่สรุปเมื่อกี้มันไม่รู้ว่ามาด้วยกันหรือเปล่าผมว่าน่าจะตีด้วยกันป่ะไม่ได้มาด้วยกันเพราะถ้ามาด้วยกันจริงอีกคนนึงมันคงวิ่งมาหาเพื่อนแล้วเพราะว่าเพื่อนมันได้กล่องไงมันคงจะบอกเพื่อน
เมพเจ้าจุติเซิร์ฟ
น่าจะไม่ได้มาด้วยกันแค่ตีกันแบบกันตายอะไรเงี้ยทุกคนนะครับคิดว่าคิดว่า จากความติงผมละจากไอติง ฟาร์มจริงปะนี่ฟาร์มจริงปะนี่หนุ่ม ไอ้หนุ่ม อันนี้หนุ่มไอ้หนุ่มหนุ่มฟาร์มจริงหนุ่มฟาร์มจริงก็ฟาร์มจริงก็เอาไปเลยฟาร์มจริงมันสิไม่ตาย ยิ้มไม่ใช่ได้ยิ้มยิ้มเลยยิ้มยิ้มมาดิเอ้ยเฮียแอบยิ้มอยู่เนี่ยกูรู้เลยมึงแอบยิ้มมุมปากกูรู้ มามามาว่าจะมาแจกพรีเมียมแถมพรีเมียมเสริมแล้วกันนะครับแถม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 ยโสธรนั่นมันแถม เฮีย พรีเมียมนี่ผมขอกักกักปริมาณหน่อย กักปริมาณหน่อยครั้งที่แล้วผมผมไม่ได้พูดไว้ผมก็เลยแบบแจกเต็มมันนี่พูดเลยกันพี่ผมขอขอแจกสักอาคนละห้ากล่องบอเราเรา วี พี อยู่แล้วอะเออ โอ้แล้ว แต่ถ้ามีคนเดียวก็เออวันนี้กล่องเราเหลืออยู่นะเอาไปเต็มขอสุ่มเลขก่อน วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เอาสักสิบสี่พอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เออ ดีเหมือนกัน เออมันจะคูณแม่สี่อยู่แล้วพี่อะไรอ่ะมันจะคูณแม่สี่อยู่แล้วทุกคนตอนแรกว่าจะสิบสี่แล้วก็เออเอาเป็นยี่สิบสี่ไปเลยนะครับ มันเป็นสุคูณอยู่แล้วนะครับ
ไอ้อ้วนบุก
สิบกล่องสิบกล่องไปเลยยังไงที่บอกไปว่าวันนี้โควต้าเลยเราก็เหลือโควต้าเยอะอยู่ละนะครับ ขอสิบกล่องหนักๆไปเลยเพราะกูมั่นใจว่าพวกมึงไม่มีดวงเท่ากูหรอกแจกเยอะไปพวกมึงก็แบบกล่องมันมูลค่าบอกสิบกล่องประมาณสักเกือบสามร้อยใช่ปะผมว่าคนพวกนี้เก็บไปอะเปิดได้ไม่ถึงสามร้อยหรอก <laughs> ดวงไม่มีอ่ะ เฮ้ย <laughs> ข้างหลังข้างหลัง ยังไม่ได้เปิดเสียงเหรอ เอ๊เจอกล่องแล้วตกใจเลยสิหนุ่มโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจากไปในวันนี้ทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับทุกคนอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามนะครับทุกคนใครกดไลค์กดติดตามผมอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมากทุกคนวันนี้ก็สรุปคือเป้าหมายก็ไม่บรรลุตามคลิปที่ที่บอกไว้นะคือจะเปิดจนกว่าจนกว่าจะได้คือถ้าเอาจริงนะ เอาตรงนะเปิดจนกว่าจะได้ถ้าไม่มีดวงอย่างเผื่อกูเปิดจนตีสี่กูไม่รู้กูได้หรือเปล่าทุกคนนะครับแต่วันนี้คือให้เห็นแล้วว่าวันนี้ ดวงกูดีมากๆกูบอกเลยว่าดวงกูดีมากๆวันนี้จริง ดวงกูดีมากๆทุกคนนะครับไปละเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ